ไม่ได้อะเนาะเร็วได้แค่นี้อะเนาะร้อยหกร้อยเจ็ดสิบเฮ้ยวิ่งได้ตัวเองว่ะร้อยเจ็ดสิบแล้วเนาะ ร้อยเจ็ดสิบสอง
วิ่งแบบพระองค์เองอ่ะเดี๋ยวกูช่วยดันตู
กูต้องช่วยได้แล้วแหละมันน่าจะร้อยแปดสิบมันเครื่องอังขึ้นอ่ะ
มา
กูร้อยแปด
Five minutes later.
แม่อย่างงี้เอาเอา ไอ้เหี้ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วไอ้สัส เอาเอาหาทิมเลยเหี้ยเอาเอาไม่รีให้กูด้วยเอา
ไม่ได้ไปอยู่ไหนวะ
มาจอดเทียบเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ
โอ้
อย่าเกินเส้นขาวอะไรก็ได้อย่าเกินเส้นขาว
กูไม่โกงหรอกร้านไม่รู้หรอก
เอา
เฮ้ยไปไหนเฮ้ย
ไม่น่าไว้
เดี๋ยวตรงนี้อะไรตรงนี้อะไรรอรอกัน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเริ่มกันนะรอกูก่อน
ไอสัตว์ไหลอีกแล้วไอ้เหี้ย ถอยอีกนิดนึง
พวกมึงอย่าเพิ่งเริ่มมาไฟเขียวอย่าเพิ่งกลัวเริ่มนะ
จริงๆล้อมันจะพอดีเส้นขาวก็ได้นะ แต่กูประมาณนี้ก็พอละ
แอโรไดนามิกจะเป็นยังไงถ้าเจอเครื่องยนต์ของแลมโบ
ไฟหน้าไฟหน้าจอดล้อเกินเส้นมาครึ่งนึงอะ
ไม่เป็นไรดีมันเหลือเวลาอีกนิดนึง
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อย เรา เตรียม
ดีดีเสียงเครื่องก็
ระวังไปแหม
ไอ้เหี้ยเออ เอาตีแล้วเหี้ยกันได้ไอ้ห่า เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรวะ
โอ้ มึงดูดิมึงขับกลับมากูยังไม่ถึงเลย เมื่อกี้ อ้าว
แป๊บนึงนะน้องยังไม่เสร็จน้อง
มันจะสวยหรือเปล่า ข้างนี้ข้างนี้
<laughs>